โอเคครับถึงจุดกลางเต็นท์แล้วครับทริปนี้ดูกันยาวๆครับ โอเค
หนาว
ค่ำคืนนี้ก็คงจะสังสรรค์กันนิดหน่อยแล้วก็
นี่ครับนี่แม่มดครับ แม่มดมาแล้วครับ
<laughs> โอเคไม่หมด
มากับกวาด
อาจจะมีย่างหมูแล้วก็ทำอะไรกินกันครับคืนนี้ครับผม
มาฮอกได้
จะทืบมันเนี่ย
ติดตามกันยาวๆครับทริปนี้ครับ
อ๋อนั่นไม้กวาด
ขึ้นมาตั้งไกลเราต้อง ถ่ายเก็บไว้ให้มากที่สุดครับผม แล้วถ่ายทอดออกมาให้ได้มากที่สุดครับ ช่อง Beerทริปมนครับ ตอนนี้กำลังทำจุดนั่งชมวิวครับ
โอ้เต้นสีแล้วเว้ย นะ เข้าใจนะ
โอเค
2-3 บาท
ครับบรรยากาศการตั้งเต็นท์ครับตอนนี้ โอเคเลย ค่ำคืนนี้ก็คงอยู่กันยาวๆครับ พี่ป้างคืนนี้เป็นไงบ้างครับ หนาวไหม
ผมหิวเหล้ามากตอนนี้เหล้าอยู่ไหนเหล้า
<laughs> การระสำระสายอะครับ
มันต้องรันแล้ว
โอเค บรรยากาศครับผม สุดยอด
โอ้ยแข่งงอนล้อไอ้
บรรยากาศตอนช่วง
ไม่ได้ก็ติดอ่ะ
5:15 ครับ20 นาที สวยงามครับ <laughs> เก็บบรรยากาศให้ ครบถ้วนครับ
ช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกดินสวยมากเลย
งาม
ใช่ใช่
เดี๋ยวถ่ายรูปกอง ถ่ายรูปนี้
สวยงามครับ ตอน 5:30 ครับ
มี
บรรยากาศ การกางเต็นท์ครับผมช่วงตอนเย็นครับอ่ะลิ้นพันกันละ
โอ้นั่งยังไง
อ่ะเฮียบูหันหน้ามาสิเฮียบู
หาย
<laughs>
อาหาร
แต่งงาน
ไหน
ติดแล้วปล่อยให้มันเดี๋ยวมันก็สภาพ
บรรยากาศสุดยอดครับ
ได้บูแต่งไปลืมตัวเด้อ
ก่อน แต่งไปประจำที่เลยหนู
ลืม
แต่งครับ
แปลงว่ะ
นี่นะ
ดอยม่อนล้านครับ
เที่ยงนั้นหมด
ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วครับ
สับกัน
สุดยอด
ไม่
ซูมดูใกล้หน่อย
ถ้า น้ำมาแห้งแต่หมดได้
สุดยอด
บ้าน
สวยงามครับ
ผมให้มันแห้งออกมาได้พี่ มันมาดันแก๊สออกมันมาดันแก๊สออกมันเปิดวาล์วแก๊ส
ยามพระอาทิตย์อัสดง เราเตรียมหมูย่างมานะครับผม
หมูย่างบาร์บีคิว
โอเคหมักด้วยอะไรครับ
ไม่รู้อะ
อ้าว <laughs> เดี๋ยว
ถามงี้กูก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะ
<laughs> อ้าวสูตรไหนเนี่ยซื้อสำเร็จมาเหรอ
หมักเองนี่แหละ
อ๋อหมักเองแหละโอเค
กระเทียมพริกไทยแม่ผักชี
อ๋อโอเค ไอ้
น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว
งืออย่างนี้สิ
อยากใส่อะไรก็ใส่ไป
ยัง <laughs> สาระหน่อยขอสาระหน่อยคนดูเยอะเป็นแล้ว
เป็นล้านอ่ะดูอ่ะ
คนดูเป็นล้าน
YouTube เชิญออกอ่ะ ไม่มีคนดู มีอยู่3คนพวกเราดู YouTube เชิญอ่ะ
ยังอีก การไม่ให้กำลังใจเพื่อนอ่ะ
YouTube บอกเอาคลิปที่อะไรมาลงเนี่ย
อ่ะอันนี้กำลังกินหมูปิ้งกันนะครับผม
ยังไม่ได้กินครับยังย่างอยู่ครับ
อ๋อย่างอยู่โอเค
โอ้น่าเชิญนะพี่
บรรยากาศตอนนี้คือสุดยอดมากครับ อ่ะถ่ายกันเป็นระยะระยะไปครับผมตอนนี้ ไอ้ยะ เฮียหนวด โยกบาวีดเบาเบา
หนูใหม่อีแค่ภาพสด เลย
บรรยากาศตอนนี้ บอกตรงว่าสุดยอดมากๆครับ กางเต็นท์นอน ปิ้งหมูย่างกินกันยามเย็น อากาศตอนนี้ก็เริ่ม อุณหภูมิเริ่มลดลงแล้วครับเริ่มเย็นแล้วมีหมอกนิดหน่อยครับตอนนี้ สุดยอดจริงๆ แล้วก็มีผู้คนมากางเต็นท์พอสมควรครับ ค่ำคืนนี้ก็คงอีกยาวไกลครับผม มาแล้วก็ต้อง ถ่ายเก็บไว้ให้เยอะๆครับ
การ
อ่ะบุอีกรอบสิบุอีกรอบ
แล้วบุกต้องเมาเนอะตรงนั้นสูงแบบ
พระเอกมิวสิกวิดีโอครับวันนี้ครับ Brokeback Mountain ครับ
ไอ้เหี้ยโอ้แบก ท้องกูไม่กล้าก้มย่างเลยเดี๋ยวท้องตูดออก
โอ้ย คลิปนี้ขอโทษด้วยครับอาจจะไร้สาระนิดนึงครับ
นี่อะไรอ่ะ
ดูหมูย่างดีกว่า หมูย่างดีกว่าหมูย่าง
สีเริ่มมาแล้ว
สุดๆครับสีเริ่มมาละสวยงามครับ
สีไหม้เริ่มมาแล้ว
เอา
เพื่อนบอก
โอเค
น่าจะ
เคบายสเตรป
แต่มองมันลง
อ่ะถ่ายสาวๆหน่อย สาวๆมองกล้องหน่อยครับ
ใส่แม่มดด้วยแม่มดอ่ะตรงกลางอ่ะ
อ่ะไม่มดไม่มด
ข้าวหลามร้อน
ขี่ไม่
อ่ะหันหน่อยหันหน่อยหันหน่อย
เกือบก่อยอ่ะ
โอเค
งานเกือบก่อยอ่ะ
เออสารบัดแป๊บเดียวหูกะมาคนหลาย
ปูไก่บูนี่ ปูไก่บูนี่ถอดใจเมื่อกี้
มาคนหลายมาคนหลายอันนั้น ของก็เนี่ยขึ้นมานี้ คือโมโหมามันเถียง
อ่ะสาวๆสาวๆมองกล้องเรา
ไม่เกี่ยวข้าวหลามเจ้า
โอเค
คนที่ไหนเนี่ยเจ้าเนี่ย
<laughs> คนเชียงใหม่เจ้า
นะข้าวหลามหนองมนน่ะ
ข้าวหลามหัวม้วน
<laughs> หมูย่างครับหมูย่างยามเย็นครับ
ผีสักหน่อย
สีส้มก็
ตอนนี้ใช้มือถือถ่ายต่อนะครับ กล้อง DSLR แบตเหลือครึ่งเดียวครับ เพราะต้องเหลือเก็บไว้ถ่ายพรุ่งนี้ต่อครับไม่แก่ตอนเช้าครับ วงเล็บ DSLR ยืมเข้ามานะครับ <laughs> ยูทูบเบอร์สมัครเล่นครับผม แต่คลิปทุกคลิปก็จะพยายามทำให้น่าสนใจทุกคลิปครับ ทำให้สนุก เท่าที่จะทำได้ครับ
ไปจ้ะ
บ้องไปอ่ะ
บรรยากาศยามเย็น
เก็บเลยเก็บเลย
DOI MONล้านอำเภอพร้าวครับ ย่างหมูยามเย็น นี่ก็เป็นการทำอาหารครับ
แจ้งทำหัวไว้ใจผม
<laughs> ไข่เจียวครับผม
น้ำมันต้องร้อน
บายหยกบาวิทครับ
โอ้ลัคกี้เฟรม
<laughs>
เดี๋ยว กระเด็นน้ำมัน
ช่วงยามเย็นนี่จะเป็นการทำอาหารซะส่วนใหญ่
ก็แม่ครัวหิวข้าวแล้ว
ครับ
ไม่กลัวหัว ได้
<laughs> อย่านะอย่านะ คลิปเผยแพร่สาธารณะนะโปรดสุภาพด้วย
ได้เว้ย มีสองวันนี้มีสองเมนูนะครับก็มีไข่เจียว
ครับ ครับ
กับหมูย่างเกาหลี
โอเคครับ ไข่เจียวกำลังตั้งไฟอยู่ครับตอนนี้ แล้วก็หมูย่างตอนนี้ก็เรื่อยๆครับ ดูกันยาวๆครับคลิปนี้ อ่ะ
แสงสวยมาก
ครับ หล่อนะเราอะ
แสง
อ่ะดูแสงอีกรอบนะครับ
มาในเมืองไม่ได้เห็นนี่นะ
บรรยากาศ สุดยอดจริงๆ
ไปเลย เดี๋ยว
ไหนๆอย่าเพิ่งเดี๋ยวอะไร โอเคมาต่อแล้วครับ ดูกันยาวๆเลย คลิปทำอาหารเจียวไข่
จะไปเกี่ยวเนาะ
ใจเขียว เจียวไข่ <laughs> อ่ะ แค่กินก็
ระวังนะกูจะสะบัดกระทะนะ เดี๋ยวให้
<laughs> ยัง
เรียบร้อย
อ่ะ ถึงแม้เขาจะหน้าโหดแต่เขาทำอาหารอร่อยนะครับ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
โหดร้ายมากครับ โอเค เรื่อยเบา
พูดไหม มาหน่อยกำลังงาม
เอาเลยบอกกินเลยบอก
หน่อย
อันนี้ย่างหมูไปอันนี้เจียวไข่ไป อ่ะ อ่ะใกล้ๆใกล้ๆ
ยังไม่ได้กลับเลย ดูครับแส
โอเค
โอมนะ จบ
แกสุดยอด อย่าแพนอย่าแพนแล้วเดี๋ยวมันจะสั่นเดี๋ยวกล้องจะสั่น เบาๆ บรรยากาศสุดยอด
เพลง
ก็ตอนนี้ขอ อนุญาตใส่หมวกแล้วก็ใส่เสื้อครับเพราะว่าอากาศตอนนี้เย็นลงมากแล้ว รักษาสุขภาพครับเพราะว่าคืนนี้ต้องอยู่อีกยาวเลยที่ดอยม่อนล้านนี่ครับผม พรุ่งนี้จะต้องตื่นเช้าแล้วก็ถ่ายบรรยากาศ พระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็มีหมอกลง
แค่คืนแม่งงับบ่อนั่นแหละ
คิดว่า ทะเลหมอกน่าจะสวยงามครับตอนเช้า
อ่ะที่น้ำมาหมัก
ต้องตื่นให้ทันครับไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว
ฮะ
ก็ตอนนี้ราตรีนี้ยังยาวครับอยู่เรื่อยๆครับผม
เพราะว่าแม่
ครับ โอเค
โอ้
ตอนนี้ก็ 6:10 ครับผม
ทำไมมันไม่ไหว
ไม่มีไฟข้างบนนะครับตอนนี้ได้จุดเทียนแล้วครับผมแล้วก็ เอาไฟที่เตรียมมาจากที่บ้านนะครับ
เมนูเราน่ากินมากอ่ะ นี่ดูนี่เบียร์นี่
ตอนนี้ก็เมนูโอ้โหมืด
เขาก็ว่ามันอย่าง
ขอใช้ไฟถ่ายหน่อยได้ไหม
เอ๊ะของใครอ่ะ
อันนี้
เดี๋ยวแป๊บ
โอเคหมูย่างกับ ไข่เจียวครับ
ไข่เจียว
น้ำจิ้ม
ข้าวหลาม
อะไรน้ำจิ้มสามรสแล้วน้ำจิ้มอะไรเนี่ย
หกรส
จิ้มเจียว
<laughs> น้ำจิ้มแจ่ว
เจ้า
ไม่ขยับอ่ะเราขยับ
ข้าวเหนียวแล้วก็อะไรนี่อะไร
ไฟ กูนี่ขออนุญาตปิดได้ไหม
<laughs> อันนี้
ยกเอาบอกกดไป
เดี๋ยว
มันทอดเป็น ขาไก่
มา มึง
แล้วก็
น้ำจิ้มสามรสอร่อยนะครับ
น้ำเปลี่ยนนิสัย
เรากูอยู่ไหนวะ
<laughs> ยามค่ำคืนนี้ครับผม อยู่กันยาวๆครับ
ครับ
ตอนนี้มืดมากแล้ว ได้ฟิลมาครับ
เอาเนอะเข้ากันเนอะ
<laughs> อะไรเป็นอะไรไม่รู้ตอนนี้เห็นแต่โต๊ะอาหารครับตอนนี้
มันมาถึงกี่โมงเลยมั้ง
นี่บรรยากาศ
อ่า อะไรมั้ง
พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วครับผมลับไปแล้วแต่ว่ายังมีแสงนิดนึง พอเห็นอยู่
ลงให้เร็วนะ
ก็
ได้นะ
แสงจันทร์ครับ
ที่
สุดยอดบรรยากาศครับ ตอนนี้บรรยากาศ 6:30 แล้วครับ นาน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 ซุ่มซ่ามเนี่ย
เดี๋ยวขอตั้งกล้องพี่หลบก่อน เดี๋ยวขอตั้งกล้องพี่หลบก่อนเดี๋ยวคนหักใส่
<laughs> ตอนนี้ บรรยากาศ 6:30ครับผม มืดมากเลย ครับ
เที่ยวน้องอะ 6:25
เอาใส่ไปเกิงเลยบอ ข้างพื้น
ตอนนี้ก็มืดมาก
แก้วแม่หนาวมันเกินอยู่น่ะ
อะไรเป็นอะไรไม่รู้ตอนนี้อ่ะอันนี้อะไรเนี่ยหมูย่างหมูย่างยามค่ำคืน ตอนนี้ก็จะถ่ายวิวตรงนี้แต่ไม่เห็นเลยเลยครับเนี่ยโอ้โหมืดหมดเลย แต่ดูเมาส์นี่ตาเปล่าแล้วสวยครับ ตรงนี้ <laughs> มองด้วยตาเปล่าได้สวยแต่ในกล้องไม่เห็นอะไรเลย โอเค
เดี๋ยว
ตอนนี้สมาชิกใหม่ครับ คนในพื้นที่ครับพร้าว กางเต็นท์ครับกางเต็นท์ โอเค มืดมากตอนนี้ <laughs> ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน
ตอนนี้ 6:45
6:45โอเคครับ กางเต็นท์อีกชุดหนึ่งครับผม
ดีมีเจ้า
ปรากฏว่าเมื่อกี
ดีซอยอ่ะ
้คุยกันที่บอกว่า จากอำเภอพร้าวขึ้นมาบน ดอยม่อนล้านอะ ตอนแรกที่ผมบอกในคลิป ว่า20กิโลเมตรนะครับผม ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับมากกว่านั้นครับเผลอๆอาจจะเป็น
เอา
เกือบ50โลก็ได้ <laughs> กว่าก็ได้ครับ อาจจะ50โลก็ได้ครับเพราะว่าคนในพื้นที่ครับนี่ครับพร้าวชื่อพร้าวครับ ระยะทางอ่ะมันไม่ใช่20กิโลครับ มันเป็น50กว่ากิโลเลย
ไปครับ รถเกี่ยวลูก
ตอนนี้ก็กำลังจะกางเต็นท์อีกชุดหนึ่งครับผม
ไปครับ ซุกเลยซุกเลย
ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ภาพจะ มืดมากขนาดไหนครับผมเพราะว่าไม่ค่อยได้ถ่ายกลางคืนขนาดนี้ครับ
ซุกมาตับท้อง
คือกางเต็นท์อีกชุดหนึ่งครับผม โอเค
รู้ถ้าจะซุกผิดแล้วคือว่า ซุกหูซุกหูเล็ก
ครับผมราตรีนี้ยังอีกยาวไกลครับ โอเค โอเคเปิดไฟจาก
เดี๋ยวก่อน เอาล้อขยกมาแหละมาแล้วนี่ออก
มือถือครับ เห็นอยู่
ไม่ต้องเอาเข้ามาแล้วเนี่ยพอแล้วพอแล้วกะหัวใหญ่
เมื่อกี้ก็ผมก็ลืมเปิดไฟจากมือถือครับผม เอามองกล้องหน่อย
โอเคครับ
ครับผมคนนี้แบบขาลุยครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็จะมีเต็นท์อยู่ 1 2 3 4 4หลังครับ
ก็ได้เอามา
เนี่ยมันหนาเนาะใหญ่เนาะ
นี่ก็จะเป็นผ้ายางเอาไว้คลุมเต็นท์เพื่อกันน้ำค้างครับผม นี่บรรยากาศ
มีอะไรหรือเปล่าในรถอ่ะ
<coughs> นี่เต็นท์ผม เอาผ้าคลุมรถมาคลุมเต็นท์ไว้ โอเค
ต่อกันค่ะ
สาวๆนั่งจิบ เสพบรรยากาศ ความเย็นบนดอยม่อนล้านอำเภอพร้าวครับ
เออมาได้มาเป็นหยังมาที่ยกนี่เพิ่น
ยกเข้ายกออกเนี่ย
ครับ
เป็นบ้านเรือนเหรอเนาะนั่นแหละ
อ๋อบันเลื่อน
บรรยากาศตอนนี้
เป็นบ้านเรือนเจ้า
คืนนี้ยาวๆครับ
ขออนุญาต
นี่ก็โอ้ตรงนี้ไม่เห็นอะไรเลยฮะ
ไปพูดไปนั่งกันสามคนพูดเขาอ่ะ
เอาอีกแล้วย้ายอีกแล้ว
นี่เหรอ
นี่ย้ายอีกแล้ว
<laughs>
อะไรกูก็แบบนี้ก็อีกแล้ว
สุดยอดครับบรรยากาศแบบนี้
เอาแล้วแบบนะ
ซื้อมากูต้องไม่นั่ง
กูต้องได้นั่งอ่ะ
โอเค มากินกันต่อครับ
ไอ้นั่นหนึ่งปวดว่านี้
เอาเราใจก่อนโอเค
บอบ
ให้ คนมอมกับบอกนะ
บรรยากาศครับบรรยากาศเอาบรรยากาศครับตอนนี้
เบียร์นี่มีเหมือนแน่นอน
มาน้ำ
มีอยู่เลย
ยังมีอยู่เรื่อยๆครับหมูย่างครับผม
เรามาจะมา
ลาตีนี่ยังยาวครับ
กูไปกิวฟินไก่บัวตี 3นะ
เหรอ
นอนกันหน่อยเราหมด
ลาตีนี่ยังยาวครับตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วครับผม ดูนาฬิกาก่อนครับนาฬิกาตอนนี้ก็
นี่พี่เบียร์ดื่มนี่นะครับ
ครับผมนี่ค็อกเทลครับผม <laughs> โอเคดื่มสักนิดนึง อันนี้ครับคู่บ่าวสาวครับผม กำลังหวานแหววหวานแหววหวานแหววเอสกิโม
มอบ ฆ่าหมีตัวเลยเอา
ไม่ใช่ โอเค
สามฟังหน้าอย่างไรกับ
บรรยากาศตอนนี้คือมันได้เลยครับผม
แล้วอมรินทร์หายหัวไหนเนี่ยเรียบร้อย
หายไปเลย
ดูหูแล้วอ่ะ
โอเคโอเคครับผมดูเป็นพิธีครับ ช่วงนี้เป็นเวลาตี 2ครับ ก็ขออะไรสักหน่อยตี 2ละ ตอนนี้ก็แต่ละคนก็เพี้ยนกันหมดแล้วครับ โอเคขอถ่ายเป็นพิธีแป๊บนึงครับผมก็เดี๋ยวจะนอนหลับแล้วครับไม่ไหวละโอเค ครับตี 2บรรยากาศดีมากครับ สวยงามแล้วก็ เงียบสงบครับ